โอเค คนเจ็บตายหายขายทิชชู่ ใช่ปะวะ ไอ้ห่าเอ้ย
สมศรีสวดศพ
สี
ตี
กิน กิน กิน
คนทำทาง
คนทำทาง
คนขายเลี้ยว
หนทางเลี้ยว คนทำทางหนทางเลี้ยว ใช่หรอ
นั่นแหละ
มันไม่มี
แต่วันนี้บี้คึกมากนะตั้งแต่เช้าเราพูดไม่หยุดเลย
เพราะว่าวันนี้น้องใส่เสื้อตาข่าย
อุ้ย
อะไร
ซีทูเหรอครับ
ไม่ใช่ซีทูครับซีวอครับ
หัวกูไม่แดง
มาเอาวันนี้เรามาอยู่กันหลายคนเนาะวันนี้เป็น challenge challenge หนึ่งที่แบบคนคอมเมนต์ขอมานานมากหลายปีแล้วยังไม่ทำสักทีเพราะว่าสปอนเซอร์ไม่เข้า
ก็คือวันนี้มีสปอนเซอร์เข้าแล้ว
เปล่าเปล่าเปล่าคือหมายถึงสปอนเซอร์หูฟังไม่เข้า อ่ะก็คือ challenge ในวันนี้เราไม่เคยเล่นมาก่อนวันนี้คนมาเยอะขนาดนี้เราจะให้แบ่งออกเป็นสองทีม challenge ที่จะให้เล่นคือท้าอ่านปาก
โอ้ยคล้ายๆใบ้คำเนาะ
ใช่
คล้ายๆแต่ว่าเราจะไม่ใช่การใบ้คำจะเป็นการพูดประโยคต่อๆกันแต่ว่าจะต้องอ่านรูปปากโดยที่แต่ละคนทุกคนที่เล่นน่ะจะต้องใส่หูฟังแล้วก็ทุกคนจะต้องเปิดเพลงจากโดยที่พี่จะเป็นคนเริ่มประโยคให้ ดูว่าคนสุดท้ายจะอ่านถูกไหม
แต่มันน่าจะง่ายนะคือบางทีเราชอบสังเกตแบบคนแบบนินทาเวลาไปอยู่พวกแบบร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันจะชอบแบบนินทาเราสามารถอ่าน
แต่พี่
ได้เลยเหรอ
เขานินทาเราว่าอะไรบ้าง
โอ้ย ไอ้อ้วน ไม่โดนจริงๆโดนบ่อยเหมือนกินเยอะอ่ะก็เลยหันไปอ่านปากแบบว่าไอ้อ้วนโต๊ะนั้นอ่ะ โม่มากเลยอ่ะ
เขาจะพูดว่ากูง่วงอย่างนี้ก็ได้นะ
เออแบบอุ้ย
มากไปเปล่า
ไม่อย่างเงี้ยกูง่วงโต๊ะนั้นอ่ะกูง่วงโต๊ะนั้นอ่ะ
มะม่วงโต๊ะนู้นเปล่า
กูไม่มีมะม่วงกูไม่มีมะม่วง
เดี๋ยวจะให้แต่ละคนแบบ warm รูปปากก่อนอ่ะปกติแม็กกี้ warm ปากยังไงจ๊ะ
เล่นรอเล่นอยู่
โยนมาอย่างเงี้ย
นั่งเงียบเชียว
โยนมาจริงๆแหละก็อีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะบี warm ยังไงจ๊ะ
อันนี้ว่าแบบจริงจังคือจะบอกนั่นก็แบบจะ ออกเสียง
แต่รู้แต่แต่แต่รู้ยังว่าเขาไม่ใช้เสียง
เอาหรอ แต่ตื่นขยาย
อ่า
แล้ว แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ไซส์ของวันนั้น
ฮะไซส์
ไซส์สี่เก้าก็ ห้าสองก็ ห้าแปดก็ อย่างนี้เลย
แล้วแล้วแล้วถ้าพูดใกล้ๆเติร์กอ่ะต้องไซส์อะไร
ห้าแปดห้าแปด
Oh my god เออ
ไม่ต้องห่วง เพราะว่าหนูอ่ะขยับเก่ง
ลองลองลอง
ขอดูหน่อย
บีอาจจะถนัดแค่ แล้วก็เลขมงคลแต่ของหนูมันมีการ
อันนี้คือวางไปถึงลิ้น
ใช้ลิ้นช่วย
ใช่เพราะว่านอกจากรูปปากแล้วบางทีลิ้นในการแบบอาเชฟคำของเรา
ถูกต้องถ้าเรามาเวจังไรแล้วเราต้องไปสุด
อ่ะรูเทอร์รูเทอร์รูเทอร์
โอ้ยพี่ใบทำไงอ่ะ
ลองดูลองดูเรา
ลำบาก
มีไหม
หน่อยนะครับ
เราถนัดเหรอ
ไม่ค่อยอ่ะ ขอขอไปถอดก่อนได้ไหมวันนี้ใส่รีเทนเนอร์มา
เออปกติไม่ค่อยเห็นใส่ก็ยังดัดฟันอยู่
เออเมื่อเมื่อคืนลืมใส่วันนี้ก็เลยตอนเช้าเลยต้องใส่แทน
เพราะว่าของเราก็ยังมีหลายคนที่ยังดัดฟันไม่เสร็จบีด้วยใช่ป่ะ
สิบปีละ
อีบีอะไม่ไปหาหมอสิบปีละ
อ่า
คนเหลือเป็นขี้แล้วเนี่ย
สิบปีแล้วกันที่ฟันผุ
อ่ะเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวจะให้ถอดรีเทนเนอร์ออกมาก่อนเนาะแล้วก็ไปแช่ทำความสะอาดก่อนเพราะวันนี้เตรียมมาให้เนาะมีใครเคยใช้เม็ดฟู่ไหมตอนที่เราใส่รีเทนเนอร์
ใช่ใช่
ใช่ป่ะเออมันมันดียังไงอ่ะ
มันรู้สึกสะอาด
เพราะพี่เมย์เป็นคนสะอาดอะเนาะ
ใช่ เพราะปกติอะรีเทนเนอร์พอเราถอดเสร็จเราจะแปรงจะแบบเอาเม็ดฟูมาทำความสะอาด
อ่าซึ่งจริงๆอ่ะเม็ดฟูทำความสะอาดรีเทนเนอร์จะใช้กับแบบรีเทนเนอร์แบบรูเทอร์ก็ได้หรือว่าใช้แบบที่จัดฟันแบบใส มันจะช่วยลดคราบสกปรกคราบชากาแฟคราบ plaque ก็คือคราบหินปูนเนาะแล้วก็คราบอื่นๆที่ยากต่อการทำความสะอาดได้ ช่วยลดแบคทีเรียและไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแบคทีเรียเนี่ยและไวรัสเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่น อันนี้ตัวเม็ดฟูเนี่ยก็คือมีกลิ่นมิ้นท์หอมสดชื่นด้วย
ใช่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 
อ่อนโยนไม่ทำให้เกิดรอยขีดข่วนในช่องปากวิธีใช้ง่ายๆนะจ๊ะก็แค่แช่รีเทนเนอร์ในน้ำอุ่นที่มีเม็ดฟูแค่ สาม นาทีเสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าหรือจะใช้แปรงขนนุ่มแปรงอีกที แค่นี้เขาก็บอกว่าจะได้รีเทนเนอร์ใหม่หอมใสกิ้งเลย
จริง
ได้งั้นเดี๋ยวให้รูเทอร์ถอดก่อน แล้วคนอื่น warm รูปปากให้เรียบร้อยเราแบ่งทีมเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า challenge นี้ครั้งแรกของเราจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
บ้านใดต้องไปแบบแบบมาบ้านใดต้องไปแบบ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 
คิดว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อทีมแล้วตอนเนี้ย
เป็นทีมสาวประเภทแบบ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  มันพาป้าสงกรานต์
คำแรกนะ เนย อบ เกลือ โรย กล้วย
โอ้ยช้าๆขออีกทีหนึ่งคือ
เนย
เนย
อบ เกลือ โรย กล้วย
ฮะขออีกทีหนึ่งเนยเนยอบเทียน
โรยกล้วย
เนยอบเทียนอบกล้วย
แม่แม่แม่
เนย
ฮะ
เนย
เนย
อบตบเออเนยอบ
เนยอบ
เทียน
เขียด
เทียน
ฮะ
เทียน
เทียน
อบ กล้วย
อะไรวะเนยอบ
เทียน อบ
อบ
กล้วยกล้วยเออ
ไปไปไป
เนยอบเทียนอบกล้วย
ไปแล้ว
ฟังนะเนย
เทย
พูดว่าอะไรวะเนย
พูดว่าอะไร
เนยเนย
เลย
เนย
เลย
อบ
เลยโห
เนย
เนย
อบ
อบ
อะไรต่อวะเนยอบเทียน อบกล้วย
เนยอบเทียน
อบ
อบ
กล้วย
กล้วย
เออ
ชัวร์หรอเนยเนยพูดเนย
ฮะเอย
เนย
เลย
เนย
เลย
อบ
ฮะ
อบ
อบ
กล้วย
กล้วยละอ่ะ
พูดอีกทีพูดอีกทีนะเนยอบเทียนอบกล้วย
เนยอบเทียนอบกล้วย
เทียนนะเนยอบเทียน
เนยอบเทียนอบกล้วย
อบกล้วย
เนยอบเทียนอบกล้วย เนย เนย
กระเทยกระเทย
เนย
เนย
อบ
ขม
อบ
เนยอมอะไรอ่ะอะไรวะ
เทียน
อะไรเงี้ยนอะไรวะ
เทียน
เลียน
อบ
อบ
กล้วย
เฮ้ย
เนย
เนย
อบ
อบ
เทียน
เทียน
อบ
อบ
กล้วย
กล้วย
หมดเวลา คำที่ต้าได้ยินคือคำว่า
เนยอบเทียนอบกล้วยปะวะเนยอบเทียนอบกล้วย
เนยอบเทียน อบกล้วย
เนยอบเทียนอบกล้วย
เนยอบเทียนอบกล้วย
จะตอบว่า
เนยอบเทียนอบกล้วย
อ่าเนยอบเทียนอบกล้วย ของเมย์ส่งอะไรมา
เนยอบเทียนอบกล้วย
เออ
เทียนอบกล้วย
เนยอบเทียนอบกล้วย
เนยอบเทียนอบกล้วยค่ะ
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เอา
คำจริงๆคือ เนย อบเกลือ โรย กล้วย
โอ้ย
อีแม็กเอ
มึงพี่ไม่เคยปากเป็นอย่างนั้นจริงๆเอาจริงๆใช่
คนเป็นคนแรก
จริง
โอเคเริ่มนะคนเสพขายคน
คน
ตายติดคุก
ฮะเอาใหม่ได้ไหม คนเจ็บ
ขายคนตายติดคุก
โอเคคนเจ็บตายหายขายทิชชู่ใช่ปะวะไอ้ห่าเอ้ย คน เจ็บ ตาย
ฮะ
คนหายทิชชู่
หาย คนหาย
คนเจ็บตายคน หายทิชชู่ คนเจ็บตายคน หาย
หาย
ทิชชู่
คนคน
คน
คนเต็ม
ฮะ
เต็ม คน เต็ม
คนเต็ม
ตาย
ทาง
คน
คน
หาย
หาย
ชิว
เลี้ยว คน
คน
ทำ
อับ
ทำ
ฮับ
ทำทาง
ได้
ทาง
ทาง
คนทำทาง
คน
ทำทาง
ทำ ทำคนทำทาง
คนทำทาง คนขายเลี้ยว
หนทางเลี้ยว คนทำทางหนทางเลี้ยว ใช่เหรอ
นั่นแหละ
มันไม่มี คน
คน
ทำ
ทำ
ทำทำทำ
ทำ
ทาง
ทา
คนทำทาง
คนทำทาง
คน
คน
ทำ
ท
เลี้ยวเลี้ยว คนทำทางคนทางเลี้ยว
ำไม่เข้าใจอ่ะ
โอเคเอาหูฟังออก
ไม่ได้แน่เลยอ่ะ
ไอ้ประโยคที่นายได้ยินคือประโยคว่า
คนทำทางเลี้ยว คนทำทางเลี้ยวทำเกี๊ยว
คนทำทางเลี้ยวทำเกี้ยวเออ
ไปเลยไปเลย
ไปเลยของอีฟ
คนคนทำทางทำทางเลี้ยว
เออ
มันบอก
ของเติร์ก
นี่ว่าคนทำทางคนขายเลี้ยว
คนทำทาง
เฮ้ยมันต้องเกี่ยวกับเกี๊ยวแน่
อ่านุก
คนเต็มตาย คนหายชิว
ของฮิมดีกว่าฮิมอ่ะส่งคำว่าอะไรไป
แม่งเลยยากจริงๆอ่ะมาสั้นๆก็ไม่ได้แล้ว ว้าผมผมได้คน
คนถูกแล้ว
เจ็บตาย
อ๋อคนเจ็บ
คนเจ็บตาย
คน หายทิชชู่ทิชชู่
แล้วพี่พูดคำนี้ป่ะทิชชู่ป่ะ ไม่ได้วะ
ซึ่งเป็นประโยคที่ผิดทั้งหมดนะ ประโยคจริงๆ คือ คนเสพขายคนตายติดคุกเออ อ่า
เย้
เมื่อกี้เล่นรอบแรกไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
สนุกนะ
ดีนะไม่คือจริงๆอ่ะอาจจะเป็นการวางแผนที่แบบผิดพลาด
ใช่
เพราะว่าพลาดมาตั้งแต่ต้น
ทุกคนต้องมีก้าวแรกบ้าง
แล้วก็เลยพลาดเลยก้าวแรกอ่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เราก็เลยมีการสลับตำแหน่ง
ใช่
คราวนี้เราวางกลยุทธ์ไว้ยังไงบ้าง
ผมมั่นใจว่าผมอ่านปากเก่ง ก็เลยต้องมาแบบแกะจากพี่ปากพี่ใบ
พี่อ่านปากเก่งก็จริง แต่ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาจะอ่านปากพี่ได้นะพี่ตา
จริง
แต่วันนี้ยังไงพี่เธอต้องอ่านปากพี่ออกเพราะเราอยู่ทีมเดียวกัน
เออ
ใช่
อ่าโอเคคำว่า ซูฉี
สูสี
ชวนสมศรี
ชวนสมศรี
กินฉู่ฉี่
กิน
ฉู่ฉี่
ซูชิ ชูสี
ทูสีทูสี
ชวนสมศรีกินซูชิ
ฮะฮะ
ชูสี ชวนสมศรีกินซูชิ
ครบยัง สมศรี
สมศรี
สวด
สวด
ศพสีศพสี
สมศรีสวดศพ
สี
ตี
กิน กิน กิน
สมศรีสวด
ศพสี
ศพสี
อะไรวะลืมแล้วว่า สมศรี
สมศรี
สวด
สวด
ศพสี
สีตบศพตี
กินศพสี
กินศพสีตีโอ้ยสมศรี
ฮะ
สม
สม
ศรี
สี
สวด
สมสีสวย
สวด
สวด สวด สวด อ่ะ สมศรี
สวด
สวด อ่ะ สมศรีสวดศพ
ตี
ตี มันมีแล้วเหรอวะคำเนี้ย สมศรี สวดศพ
สมศรีสวดศพตี
แค่นี้
อ่ะยังไง
สม
สม
สี
สมศรี
สมศรี สมศรีสวดศพ
สมศรีสวดศพ
ตี
สี
ตี
สมศรีสวดศพตี
เออ มันมีคำนี้ด้วยเหรอวะ เราลองเราลองเปลี่ยนคำไหม สมศรีสวดศพหมี่ไหมตีไปแล้วกันสสมศรี
สมศรีสวดศพตี
เออ
ใช่ใช่ไหม
มันไม่น่าจะเป็นไปได้
สมศรี
สมศรีสวดศพ
ตี
ตีหรือหมี
ตีหรือหมี
เอาเอา
เอาอะไร
เอาอะไรดี
หมี
ไม่หนูว่ามันไม่น่าจะเป็นตี
พี่ใบไม่ใช่อีเติร์ก
สวดศพหมี
หมี เออ ถูก
อ่ะโอเค ตอนนี้ได้คำตอบแล้วเนาะเหมือนสองคนสุดท้ายมันจะได้ยินกันเนาะเหมือนมันคุยกันรู้เรื่องอะ
ไม่หนูว่ามันไม่น่าจะเป็นตี
พี่ใบไม่ใช่เติร์ก
สวดศพ
หมีเออถูก
เดี๋ยวถามแม็กกี้ก่อนว่าสิ่งที่แม็กกี้ได้ยินคือคำว่าอะไร
สมศรีสวดศพหมี
อ่าอ่าแล้วบีส่งไปว่า
หนูได้ยินสมศรีสวดศพตีแต่หนูรู้สึกว่าเขาว่าเขาว่าตีมันไม่ใช่หนูเลยเปลี่ยนเองเลยเป็นหมี
มีอ่ะของ
มีสิทธิ์นะ
สมศรีสวดศพตี
เท่านี้
ตอนแรกอะมันเหมือนมันจะเป็นสมศรีสวดสมศรีแล้วมันมันไม่ได้มันไม่ make sense
ใช่มันไม่ make sense รู้สึกเปลี่ยน
ก็เลย
ก็เลยเออมันเออทำให้มัน make sense ขึ้น
อ่า
กูว่าผิดที่กูเลยกูว่าผิดที่กูเลยส่งไว้ว่าสมศรีสวดศพสีกินศพสี
หา
โอเคนั่นคือสิ่งที่ได้มาอ่ะต้าต้าส่งอะไร
ชูสีชวนสมศรีกินซูชิ
อ่าซึ่งจริงๆแล้วเป็นประโยคที่ผิดจ้ะ
ว้ายนี่ไงเคว่า
เก่งเก่งมั่นดีนัก
ซูฉีชวนสมศรีกินฉูฉี่
แล้วใครคือชูฉี่อ่ะ
ฉี่เป็นดารา
ดาราจีน
อ่ารอบนี้วางแผนมายังไงบ้าง
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเรียบร้อย
เปลี่ยนผู้นำ
โดยการโอนน้อยออก
โดยการโอนน้อยออก
ก็คือไม่ได้มีการวางแผนใช้ดวงล้วนๆอ่าคนแรกจะเป็นนุกมั่นใจไหมจ๊ะ
ใช่ ที่สุด
อ่าแล้วเราคนสุดท้ายก็เป็นเติร์กใช่ไหมอ่ะทีมมั่นใจแค่ไหนว่าแบบเออจะส่งสารไปทั้งหมดในแต่ละลำดับ
ผมเชื่อ
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเติร์กอ่ะเป็นผู้ใกล้ชิด ผมอ่ะพูดอะไรไปก็ได้สุดท้ายเดี๋ยวเติร์กจะถูกเอง
แค่อ้าปากก็เห็นไป
ใช่
สำรวย
กล้วย
เล่นปี
เห็บหมี
สำรวยเล่นปี
สำรวยเล่นหมีสำรวยเล่นหมีสำรวยเห็นผีสำรวยเห็นผีสำรวยส
ทำถ้วย
สำรวยสำรวย
ทำถ้วย
เห็นผี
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 สำรวยเห็นผี
ทำถ้วยเห็นผี
No! God, please, no! No!
ทำ
ตำ
ทำ
ทำทำ
ถ้วย
ช่วย
เออ
ทำช่วย ทุ
เห็น
เห็น
ผี
ผี มันไม่มี มันไม่มี
ทำถ้วย
ทำถ้วย เห็น
ผี
ถ้วยเห็นผีพี่ร้อยแก้วเหรอ
เห็นผี
เห็นผี
ไปเถอะ
ท
ทำทำทำด้วย
ำกล้วย กล้วย
กล้วยทำกล้วย
เห็น
เห็นเห็น
เห็นผี
ทำกล้วยเห็นผีสี่คำ
ทำกล้วย
ทำกล้วย
ผี
เห็นผีทำกล้วย
ท What
กล้วย
กล้วย
เห็น
แข็ง
เห็น
แข็ง
เห็น
แข็งทำกล้วยแข็งแข็งทำกล้วยแข็งแข็ง
ทำกล้วยเห็น
ทำกล้วยแข็ง
ผี
แค่นี้เหรอ
แค่นี้
ทำกล้วยแข็งแข็ง
ไม่รู้พูดอะไรอ่ะทำกล้วยเห็นผีอ่ะ
ทำกล้วย
เห็น
เห็น
ผี
ผี
เออ
ทำกล้วยเห็นผี
เออ
แค่นี้เลย
แค่นี้
โอเค
ลองแปลเอา
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาไล่จากท้ายเนาะว่าได้รับสารอะไรไปคำที่เติร์กคิดว่านายพูดจากการอ่านปากคือคำว่า
ทำกล้วยเห็นผี
มั่นใจปะ
ไม่มั่น
อ่า ของนายนายส่งคำว่าอะไรไป
ทำกล้วยเห็นผีครับคำเดียวกัน
ทำกล้วยเห็นผี
ใช่
ของอีฟส่ง
เหมือนกัน
ส่งคำว่า
ทำกล้วยเห็นผี
ทำกล้วย
มันไม่มีคำนี้แต่ว่ามันมาอย่างนี้จริง
อ่ะไปถามคนส่งดีกว่าว่า
ๆส่งอะไรมาก่อน
เขาได้
ผม
ส่งอะไรมา
ผมได้คำว่าทำถ้วยเห็นผี
ทำถ้วยเหรอ
เห็นเออทำถ้วยเห็นผี ผมก็เลยทีแรกอาจจะไม่ส่งไม่พูดด้วยซ้ำให้ไปเดาเอาเอง
มันใกล้เคียงอ่ะ
ถ้วยก็ถ้วยวะมันเหมือนทำถ้วยแล้วล่ะ
แต่ว่าอันนี้คือทำถ้วยใช่ไหม
อ่าทำถ้วย
ไปถามที่ต้นทางดีกว่าว่าเขาส่งอะไรมา
สำรวยสำรวยสำรวยเห็นผี
ซึ่งสำรวยเห็นผีทำถ้วยเห็นผีและไปถึงทำกล้วยเห็นผี
ถูกไหม
ไม่ถูกเลย
ไม่ถูกแต่นี้เลยเหรอ
ไม่ถูกจ้ะเพราะว่าจริงๆสำรวยไม่ได้เห็นผีแต่ว่าสำรวยเล่นปี
แต่อย่างอย่างน้อยอันเนี้ยก็ดูมีความหมายที่สุดแล้ว
แต่สำรวยมาได้ก็เก่งมากนะเอออ่ะทีมนี้ไม่ถูกเลยนะ
ใช่ เย้ใช่
ต้องถามความรู้สึกก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้างกับ challenge นี้เป็นครั้งแรกของเราตู้ซ่อนหมีอ่ะ
ผมชอบอ่ะมันสนุกดี อยากเล่นอย่างนี้มานานละอะไรก็ได้ไม่ต้องใช้ความคิด
ผิดก็ช่างมัน
เออผิดก็ช่างมัน
ต้องบอกว่าเราเล่นเอาขำ
ใช่
เออเล่นเอาสนุก
เราเน้นสร้าง story ไม่ได้เราไม่ดูคะแนน
อ่ะของบีเป็นไง
หนูรู้สึกว่ามันยาก แต่ก็สนุกนะคะ
อืมอ่ะทีนี้ถามความรู้สึกของรูเทอร์นิดนึง เมื่อกี้เขาแบบเอารีเทนเนอร์ไปล้างมาใช่ไหมเออไปทำความสะอาดเอารีเทนเนอร์ไปทำความสะอาด นอกจากรีเทนเนอร์สะอาดแล้วปากสะปากมันวับเอ ปาก
ให้วิบวับไปหมดเลยเหรอทั้ง
เหมือนได้ปากใหม่อ่ะ
ใช่
อ่ะถามหน่อยความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
สดชื่นมากแบบเย็นๆอ่ะในนี้แบบมันสดชื่นแล้วก็ fresh เออกลิ่นมันหอมเนาะ
สะอาดป่ะตอนที่เดินมาได้กลิ่น
กลิ่นอะไร
เอาเป่ามา
ไหนไหนลองอ้าปากดิ
เหมือนส่งจุ๊บเลย
หอมจริง
ต้องบอกเหมือนเดิมอย่างที่พี่บอกนะก็คือตัวเม็ดฟู่ทำความสะอาดรีเทนเนอร์เนี่ยจะทำความสะอาดรีเทนเนอร์แบบรูเทอร์ก็ได้ หรือว่าจะทำความสะอาดที่จัดฟันแบบใสก็ได้เหมือนกันนะ ใช้ง่ายๆมากๆก็คือเป็นเม็ดฟู่แช่ใส่น้ำแล้วก็เอารีเทนเนอร์ใส่เข้าไปแค่ สาม นาทีนะจ๊ะหลังจากนั้นก็คืออาจจะเอาแปรงขนนุ่มแปรงอีกที แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าก็ได้เนาะเพราะว่ามันจะสามารถช่วยลดคราบสกปรกสะสม คราบชากาแฟคราบ plaque คราบอื่นๆที่ยากต่อการทำความสะอาดได้ แล้วก็ยังช่วยลดแบคทีเรียและไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นนั่นเอง
แต่ตอนพี่ใบให้มาคือมันใสขึ้นเลยนะรีเทนเนอร์
มันใสเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนแรกมันขุ่นเลยฮะ
มันขุ่นมาก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าใครที่ใช้รีเทนเนอร์ใครที่ใช้ที่จัดฟันแบบใสอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้ไปใช้กัน เพราะว่านอกจากแบบเหมือนเราได้รีเทนเนอร์ได้ที่จัดฟันใหม่แล้วคือสุขภาพช่องปากถูกต้องด้วยเนาะลดแบคทีเรียลดไวรัสได้ด้วยอ่ะก่อนจะไปซึ่งก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะจ๊ะ
เอามาเลยร้านซับ
อ่าแล้วใครอยากคอมเมนต์อยากได้อยากดู challenge แบบไหนคอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์มาได้
คอมเมนต์มา
ใครอยากได้ตรงได้ตังค์ก็คอมเมนต์กันมา
ก่อนจะไปฝากช่องหน่อยจ้ะ
อ่า
ฝากแบบไม่มีเสียงดิ
เออฟังแบบไม่มีเสียงอีกแล้วเหรอ
อ่า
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 บ้านใด
พี่ฮิมจะโอน
บ้าน
บ้านใดส่องไฟแบบแบบ
เออ
บ้านใดส่องไฟแบบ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